สวัสดีครับคุณผู้ดู ตอนนี้ก็ เปิดของทอง ปึ๊บ ยังไง ฟึบ อืม เอช พี เกือบดี คือตอนนี้ก็ อยู่กันมา สามอาทิตย์แล้วนะครับ หกศูนย์เจ็ดของเรา <coughs> แต่คงตะขามก็ แลก ของทอง ก็ได้แต่ป้องกัน ไม่ก็ ไม่ตรงสาย แม่ง ชีวิตโคตรเศร้า ไม่เคยได้ของดีๆกับเขาเลย แลก อันนี้ก็แลกไปหมด คือ เมื่อกี้ผมไปสุ่ม เมื่อเช้าเดี๋ยวผมไปสุ่มอันนี้มา ตัวม่วงแล้วไปได้ หินพัฒนาอยู่ไหนนะ หินพัฒนาของฮีโร่ นี่ มีสองลูกตัวนี้ รวมกับที่เป็นกล่อง ถ้าได้ลูกแก้วฮีโร่มาก็ ลูกแก้วฮีโร่ นี่ หินเลือก คือผมมีหินเยอะแล้วไง ตอนนี้ก็ เซียนอยากเปิด บอกเลยว่าถ้าได้ ฟินิกซ์แมนมา พังงาดแค่นั้นแหละ จัดคิวเด้ง โอ้ยม่วง เอ่อ ตอนนี้มันทำอะไรได้วะทุกคน มันทำอะไรได้ นิว เปิดเจิมตัวเหลืองไปก่อน ผมไม่สนแล้วนะว่าดองตรงดองดองตัวเลย แต่ผมอยากปลุกปลุกตื่น อยากมี เอ เอส อาร์ บวกกับเขาบ้าง ไปกันต่อ ไปตู้นี้เลย ที่เผลอไป ฟึบ ข้าม เพราะว่า จะได้ลุ้นๆหน่อย โอ้ย บาคุซันทำไมมันไม่มาตัวแรกๆ ไม่ต้องมาตอนนี้ครับ ไม่อยากได้ ขอทองทองไป ฟึบ เอ้ย อ๋อ ไข่แฝด เล่นๆ พอได้อยู่ เอามาใช้กระดูกแตกได้อยู่ โชว์ไป ทองไหม โอ้โห หมดหวังละ ไก่ย่างวิเชียรผม แบบ ไก่ย่างหัดใจ อันนี้ก็เดี๋ยวขอไปทำภารกิจก่อน น่าจะได้อยู่ เอออันนี้ก็ทำไปหมดแล้ว น่าจะมีภารกิจที่อื่น มาครับ อันนี้ก็ ขอสุ่มตัวแดงก่อน เผื่อ เผื่อออกโจทรงโจซีอย่างเงี้ย จะได้มีตัว damage ใส่พลังใส่สีม่วง ไม่ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ท้อว่ะ มาครับ ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบสองใบ เป้ง เอฟเฟกต์แม่งนานใช่ไหม ฟึบ โดด ต่อย อาโหลดนี้ มาแน่ ฟึบ เฮ้ย ทองทองทอง มีม่วงแถม โอ้โห โอ้ อ่านแล้วผมก็เศร้า โอ้ โซนิก มาทำไม โอ้ ชีวิต ไอดีนี้แม่งดวง ท้อครับ คำเดียวคือท้อครับ ผมเลยอยากเอาโทรศัพท์ผมปาทิ้ง คือ ลูกแก้วก็มีแล้ว แต่ไม่มีตัว เดี๋ยวก็ปลุกตื่นบาคุซันแล้วเลยนี่ มาครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่กิจกรรมใหม่ เดี๋ยวถ้าใคร อยากรู้ว่ากิจกรรมมันยังไง ผมน่าจะมีคลิปแยกออกมา น่าจะพรุ่งนี้ วันนี้น่าจะไม่ว่างทำ อันนี้ก็ขอมาสุ่มตัวเหลืองเล่นอีกสักสิบใบ ผมยังมีความหวังอยู่กับโจซีอยู่ โอ้ไปละ ม่วงออกนี่ ไม่มีหวังละ ตอนแรกก็หวังอยู่นะ เฮ้ย แม่ง
Yeah, boy.
นี่นะครับ ก็เป็น ทุก ทุกวันเวลารีบอส บอสกิวก็จะมาขิงกัน <laughs> อันนี้สโนมัน เกลือ What the fuck? ฟ้าล้วน ดูของผมซะก่อน ดูนี่ซะก่อน นี่ ธรรมดาที่ไหน ชี้ สุดจัด <laughs> เอาละเอาละมีคนกำลัง ทำพิธี <laughs> อย่างรั่ว แต่ของพี่แกดีจริง
Yeah, boy.
โห โห อัตรา damage เอช พี โจมตี สามช่องอ่ะโห แม่ง สุด ทุย มันจะสุดไปไหนลูกพี่ เฮ้ย ไม่เขาละ อันนี้ เกือบ เฮ้ย ตีอยู่ช่องล่าง <laughs> นั่งมองก็มีความสุข ผมเลยอย่ารั่ว อย่างรั่ว แต่ละคน แม่ง <laughs> ก็ คนในกิลได้ของดีก็ดีใจ กิลเราจะได้ ไปตีแบบท็อปหนึ่งอะ ป้องกันจะอยู่กับพวกเราตลอดไป ไม่ไม่น้อง พี่ไม่อยู่
โอเค
Yeah โอเคโอเค ปีนี้พวกกูมาแรงต้องขอโทษทีว่า bro พวกมึงแม่งเห็นตอนกูรวยแต่มึงไม่เคยเห็นตอนกู broke feel ตอนนี้แม่งโคตรจะมาพอกูแดกทอมผสมกับโค้กเมียมึงดูทรงแล้วต้องการกูเลยบอกให้เมียมึงนั้นโม